ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
โอ้ยอวกาศโอ้แฮว
สวัสดีครับโอ้ยโอเคไหม
เฮ้ย สวัสดีครับโอเคมากสวัสดีน้องแฮวด้วยนะ
<laughs> โอ้สวัสดีครับ
โอ้โหนานๆจะได้เจอนะ
ใช่แล้วเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับเราเปิดตัวกันแบบไฮเทคเลยนะครับ
ครับผม
แล้วนานๆทีเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันพี่อูบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาเที่ยวด้วยกัน
เพราะว่าพี่เหงาแล้วก็เหงาอีกนิดนึงจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
โอ้โห
ก็เลยชวนน้องแฮวนะครับมาเที่ยวใกล้ๆบ้านแหละในห้างในกรุงเทพ
หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเที่ยวห้างไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มี
มีใช่ไหมครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่นะครับซีคอนสแควร์บางแคนะครับที่เขามีพิพิธภัณฑ์สุดไฮเทคเลยนะครับ
ครับซึ่งเรียกว่า Space and Time Cube Plus น่าสนใจมาก
ใช่เพิ่งเปิดเมื่อต้นปีนี้เอง
แล้วแต่พี่งงว่าทำไมเราถึงเรียกพิพิธภัณฑ์ได้เลยอ่ะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราถามคนนี้ดีกว่า นี่
มาแล
สวัส้ดีค่
วสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ะ
น้ำหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Space and Time Cube Plus เนี่ยคืออะไรครับ
Space and Time Cube Plus นะคะ จะเป็น Immersive Art 3D ค่ะ หรือว่าเรียกง่ายคือโลกแห่ง Multiverse ค่ะ ซึ่งของเรานะคะจะไม่ได้มีที่ไทยเพียงอย่างเดียว
อ๋อ
เราก็จะมีที่จีน เซี่ยงไฮ้ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็รวมถึงออสเตรเลียด้วยค่ะ
อุ้ยนำเข้ามาเลย้เนี่ย
โอ นำเข้า
ใช่
แสดงว่าข้างในต้องอลังการมาก
ใช่ค่ะ
แต่พี่อูงงว่าทำไมเราถึงเรียกพิพิธภัณฑ์ได้เลยอะครับ
ของเรานะคะจะเป็น คล้ายๆภาพสามมิติค่ะ แต่จะนำเทคโนโลยีมาสอดแทรก แล้วก็จะทำให้ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
สายคอนเทนต์ห้ามพลาดเลยนะ
ใช่
ใช่
ข้างในเนี่ยมีกี่โซนแล้วเวลาเที่ยวเนี่ยใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงอะครับ
ข้างในของเรานะคะจะมีทั้งหมด 3 โซนนะคะ จะมี Main Hall VR Experience Hall แล้วก็ Real Cinema ค่ะ Main Hall ของเรานะคะ ซึ่งลูกค้าหลักๆจะอยู่ในที่ Main Hall ซึ่งไว้ถ่ายรูปและวิดีโอจะ Main Hall ทั้งหมดค่ะใช่
ครับ
ก็จะมี 20 กว่าโซนด้านในเลย สามารถใช้เวลาได้ทั้งวันเลยค่ะใน Main Hall ของเราใช่ค่ะ ในส่วนของ VR Hall แล้วก็ Real Cinema นะคะ จะเป็นรอบๆฉายแล้วเป็นเล่นเกมค่ะ
ครับ
ใช่
แสดงว่า3โซนนี่คือมีย่อยอีกหลักๆอยู่เนาะย่อยเล็กๆน้อย
ใช
เนาะ
่
ๆใช้เวลาทั้งวันเลย
ก็คุ้มอ่ะ
อ่ะแล้วทั้งวันนี้24 ชั่วโมงได้เลยเหรอจนห้างปิดนะเที่ยวทั้งวันอย่างนี้ดีกว่านะ
ไม่ถึง
ใช
แล้วแต่คุณจะเลือกเลยว่าจะเที่ยวกี่นาทีอะไรว่างเนาะ
่
อ๋อไหนจะถ่ายรูปอีกไหนจะโอ้โหคงมีหลายมุมน่าดูเลย
ครับ
อยากว้าวยังครับ
อยากว้าวแล้วครับ
ไป
ไป
งั้นไปข้างในกัน
แล้วก่อนเข้ามานะคะ ข้อห้ามของเรานะคะ คือห้ามนำน้ำแล้วก็อาหารเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีล็อกเกอร์นะคะ ให้ลูกค้าทุกคนนะคะ
นี่เลยเอาไปเลยน้ำทำไมเอาเข้ามันไม่ได้ครับ
นี่น้ำเลย เพราะว่าด้านในของเราส่วนใหญ่จะเป็นเทคโนโลยีค่ะ จะเป็นจอ LED อย่างเงี้ยก็จะ sensitive ต่อพวกน้ำใช่
อ๋อ ความชื้นเนาะ อ๋อเก็บเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ Space and Time Cube Plus แห่งนี้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ Metaverse แห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทย ที่นำเทคโนโลยี Metaverse สุดล้ำ มาผสานงานศิลปะกับโลกดิจิทัลได้อย่างลงตัว แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ ผมกับพี่อูเนี่ยตื่นตาตื่นใจตั้งแต่เข้ามาเหมือนหลุดเข้ามาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยละครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างน้องแห้ว
สูงเหมือนเลยหูอื้อเลยเนี่ยดูดิ
หูอื้อเลยเหรอ
หูอู้เลย
หูอื้อ ห้องนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นนิทานเรื่องเล่า
ใช่ค่ะ
The Little Prince ใช่ไหมครับก็คือเดินอ่านวนขวาไปเรื่อยๆนะครับ
นี่เวลาเรามองในโทรศัพท์นะครับ
เออใช่
อุ้ยมันจะเห็น คือตาเราอะเราเห็นว่ามันนูนออกมาใช่ป่ะแต่เวลาเรามองในโทรศัพท์ปุ๊บ
ได้ มันมีความลึกเข้าไปเลยน้อง
มันลึกเข้าไปเลยครับมันเป็นมิติเลยครับ
ใช่ใช่พะ
โอ้ใช่เห็นเป็นมิติเลยเหลือเชื่อมาก
เขาสายตาเขาไม่ดีใช่ไหมเราเห็น
เรามาดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็นห้องคู่ขนาน
โอ้ย
ห้องคู่ขนาน
ใช่ ห้องคู่ขนานก็คือเหมือนโลกกลับหัวเลย และที่สำคัญนะคะร้านของเรานะคะ มีสตาฟประจำจุดนะคะ ในทุกๆที่เลย
ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากนำเสนอในช่วงแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นโซนแรกไฮไลท์เลยค่ะ
มีชื่อห้องว่าอะไรอะครับ
จะเป็นดาวเคราะห์พเนจรค่ะ ใช่คอนเซ็ปต์ของเรานะคะ เราจะมีกระจกตกแต่งรอบเลย ทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างค่ะ ซึ่งเราก็จะมีดาวเคราะห์ทั่วเลยค่ะคุณโอก็จะเห็นนะคะ
ครับ
เพราะว่าเวลาถ่ายรูปถ่ายภาพออกมาเราจะเหมือนหลุดเข้าไปใน space เลย อยู่ในอวกาศใช่อยู่ท่ามกลางดาวเคราะห์ต่างๆ
อ๋อเหมือนอยู่ในอวกาศเลย
รอบตัวเลยค่ะใช่
อ๋อ
นี่เหมือนเราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางดาวเคราะห์ในจักรวาลเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิ
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
กลับมาสนุกในโลก Metaverse ที่ Space and Time Cube Plus กันต่อครับ นี่แค่ main hall โซนแรกนะ ที่นี่เขามีถึง 21 ห้อง แต่ละห้องทำถึงจริง ๆ ครับ ไหนจะห้องบันไดเวียนแห่งความฝัน ที่ให้เราได้ทั้งภาพนิ่งและคลิปวิดีโอ action เท่ๆ
เราก็จะทำท่าตกเหมือนกำลังจะตกบันไดใช่ค่ะ
คล้ายๆกัน
ตรงนี้เราสามารถนอนได้เลย ลูกค้าสามารถนอนแล้วทำเป็นเกาะแล้วก็ acting ได้เลยค่ะเหมือนเราอุ้ยเรากำลังจะตกแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนั้นอาจจะตกจริงอันนั้น
ตกจริง
อาจจะตก
พร้อมนะแฮวคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะ หนึ่งสองสามเงยหน้าฮึบ ช่วยด้วยมือสูงสูง
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอ่ะภาษาอังกฤษ help me
Help me
Help help help
โอเค
Help me
ยิ่งมาที่ห้องมหาสมุทรแห่งดวงดาวเนี่ย ผมยิ่งชอบเลยล่ะครับ
มหาสมุทรแห่งดวงดาวค่ะห้องนี้จะเป็นห้องหนึ่งที่ว้าวมากเลยค่ะใช่ เราจะตกแต่งด้วยหลอดไฟนะคะ ที่จะเป็นรูปคริสตัลนะคะแล้วก็จะมีจังหวะของไฟนะคะ เปลี่ยนทั้งวันเลย
ความหมายของห้องนี้คืออะไรอะครับ
จะเหมือนเราหลุดเข้าไปในท่ามกลางดวงดาว1 ใน 100
1 ใน 100
เธอคือดวงดาวที่คอยตามหา
ห้องนี้คือยืนเฉยๆก็เพลินนะน้องแห้ว
เพลินมาก
ใช่ค่ะสามารถใช้เวลาได้ทั้งวันเลยในนี้
มากันที่ห้องผ้าล่องหนแบบอนุภาคกันต่อครับ ห้องนี้ผมก็ชอบทำให้เราเนี่ยรู้สึกพลิ้วไหวไปกับเทคโนโลยีที่นำมาใช้มากๆเลยครับ
อันนี้ก็ได้
ห้อง
feel นึงได้ออกกำลังกายนะ
ใช่
สำหรับใครที่กำลังง่วงหาวเหงานอนนะครับมาห้องนี้ได้เลยนะครับ ห้องนี้เรียกห้องอะไรนะ
ห้องสามเหลี่ยมค่ะ
ห้องสามเหลี่ยมเฉยๆ
ใช่
ห้องสามเหลี่ยม
ชื่อตายตัวเลยใช่ค่ะ ฉากของเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆทั้งวันเลยจะมีฉากอลังการมากมายเลยค่ะ
ฉากไม่ซ้ำเลยเหรอครับ
ไม่ซ้ำค่ะ
โอ้โห โอ้สุดยอดสวย
แดนลับกาลเวลา
ใช่ค่ะ ห้องแดนลับกาลเวลานะคะ จะเปรียบเสมือนห้องดูหนังขนาดย่อมของเราเลย ซึ่งฉากของเรานะคะ นี่จะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีคำเตือนนะคะสำหรับเด็กน้องๆหนูๆนะคะ เพราะว่าในห้องนี้นะคะ จะมีบางเรื่องนะคะ ที่จะมีความหลอนเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งผู้ชมนะคะจะนั่งเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยม แล้วทีนี้เหมือนข้างๆทั้งหมด จะเป็นเหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกนั้นจริง ๆก็อาจจะมีความ
แล้วเราก็เหมือนจะนั่งอยู่ในบรรยากาศจริงๆเลยครับโอ้โห
ใช่ ถ้าเรานั่งแล้วโฟกัสเฉยๆ บางทีอาจจะมีการหลอนเกิดขึ้นก็มี น่ากลัวนิดนึงบางครั้ง
นิดนึงเหรอครับ
ถ้ามันเงียบๆอย่างเงี้ยโซนนี้จะเป็นโซนท้ายๆที่คนไม่ค่อยเยอะด้วย
อ๋อ ก็ควรเด็กก็ควรอยู่กับผู้ปกครองดีกว่านะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมีคำเตือนไว้ให้ด้วยเลย
แต่มันได้ความมันอะนะแต่
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะใช่
วนไปครับ
เรื่องหนึ่งประมาณ 3-5 นาที
อ้าว
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
บอกแล้วว่าไม่ jump scare
คุณหลอกดาว เราก็นึกว่าจะมีผีโดนบิ้วจากเนี่ย
<laughs> ที่ไหนได้
มี อีกมีอีก
มีอีก
มี
ใช่
อยู่ดีก็ตกน้ำมาดูปลาวาฬนะ
จะมีผีเดินออกเอ้ยผีคลานออกมาจากทีวีก็มี
ก็มีอะครับ
เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มที่แบบหลอนๆเฉยๆแต่มันก็จะมีเป็นผีตัวๆเลยก็มี
อ๋อ
ห้องนี้ค่ะ
กระท่อมโฮโลแกรม
ใช่ของเราก็จะห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกเหมือนเดิมแต่พื้นของเรานะคะก็จะเป็นจอโปรเจคเตอร์
อ๋อ ครับกระจก นี่พื้นเป็นจอเหรอครับ
เป็นพื้นปกติค่ะจะมีโปรเจคเตอร์ฉายออกมา
อ๋อดู
อ๋อใช่ชิ่งกระจกลงไปเจออัน
ครับ
ใช
นี้
่
มีความเป็นทะเลอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ มีความเป็นแสงเหนือเป็นทะเลค่ะ สามารถลูกค้าคนไหนอยากได้ความสงบความสบายไม่ผู้คนไม่เยอะก็จะห้องนี้
อ๋อควรจะอยู่ตรงนี้
อันนี้ของเรามันจะเป็น
มีความดาวเสาร์นะ
พี่แอมถ่ายพี่หน่อยได้ไหมครับ
คล้ายๆห้องย่อยของดาวเคราะห์พเนจรมาเฉยๆค่ะใช่
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ทำท่าจับเฉย
จะเป็นมุมถ่ายรูป พี่ยูพี่เฮาอยากลองเล่นไหมคะห้องนี้เล่นได้
ยากนะ
เล่นได้เหรอครับ
ใช่มีหลายเลเวลเอาง่ายหรือยาก
เอากลางได้ไหม
ได้
มาเร็วมาเร็วตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วยเร็วเร็วค้ำค้ำค้ำ ช่วยพี่ด้วย
เหรอแล้วเราก็ต้องกลับทางเดิมเหรอ
ต้องรีบกลับเหรอของเราเต็มแล้ว เออเอาพร้อมกันเหรอ
เต็มพร้อมกันโอ้โห
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุด ที่เด่นที่สุดของร้านของเรา Space and Time Cube Plus นะคะจะเป็นอุโมงค์กาลเวลาค่ะ ซึ่งผู้เข้าชมส่วนใหญ่นะคะ จะมาดื่มด่ำกับเวลากับตรงนี้ จะมาใช้ชีวิตใช้
อ๋อ
สามารถนั่งแล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยตรงนี้
ปล่อยอารมณ์ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราจะหลุดเข้าไปในโลกนั้นจริง
หรอ
ๆ
อ๋อ ก็จะเป็นภาพเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่
เป็นภาพยนตร์ป่ะในนี้
แสดงว่า เป็นไหม
ไม่ค่ะจะเป็นฉากต่างๆปกติจะไม่ใช่
อ๋อ
ยังไม่ใช่ภาพยนตร์
อารมณ์เหมือนนั่งชิลในห้องนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นั่งชิวนั่งชิว
ของเรานะคะจะเปลี่ยนไปกว่า 30 กว่าฉากค่ะ อุโมงค์ของเรานะคะจะเป็น LED ทั้งหมดเลย จะมีความยาว
อ๋อ
18 เมตรค่ะ ใช่ เราจะ
ยุคลึกเนาะ18 เมตร
ใช่ค่ะ 18 เมตรเลย
18
ใช่
ใช่
เมตร
ใช่แล้วเราก็จะเปลี่ยนฉากอย่างนี้วนไปทั้งวันเลย
ยาวมาก
แสดงว่าใน18 เมตรเนี่ยเราสามารถเดินอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ก็คำเตือนก็คืออาจจะมีการมึนหัวบ้างในบางฉาก
อ๋อ
เหมือนเราหลุดเข้าไปนั้นจริงๆ แล้วในโลกของ Metaverse
โอ้ย
นี
ตื่นเต้นกันหรือยังคะตื่นเต้นกันหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปเวียนหัวกันเถอะ
ป่ะ
ไปลองดูลองดู
ใช่
อันนี้คือ18 เมตรเหรอ
ใช่ค่ะ ความยาวเข้าไป
อ๋อไม่ได้หลอกตาด้วยของจริงแล้วนะ
เป็นการเดินทางเข้าสู่อุโมงค์แห่งกาลเวลาในระยะทาง 18 เมตรที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ห้องนี้นะครับให้เต็ม100คะแนนเลยกับเทคโนโลยีที่นำมาใช้ผมกับพี่อูเนี่ยขอเก็บทุกไฮไลท์ภายในอุโมงค์แห่งนี้กันสักหน่อยนะครับ
ช่วยด้วย
เอ้ยสวยสวย เหมือนตัวเราขยับเขยื้อนตามมาเลยอะ ขนาดว่าเรามองย้อนศรมันยังรู้สึกว่าเราเคลื่อนไหวเลยอะ มันโยกไหมไม่โยก
โยก
โยกเหรอ
ไม่ละมึนหัวแล้วไง
เออเรามึนหัว โอ้ยร้อนภูกามโอ้ย แต่อะไรหมดแล้วครับตอนนี้มึนมากเลยครับ
คือตอนนี้ไม่รู้มึน ดีๆเลยมึนกลิ่น
มันกลิ่น อยากจะอยู่ในอุโมงค์กาลเวลานานๆจังเลยครับแต่ว่ายังมีโซนเกมโซนเครื่องเล่นให้เด็กๆได้สนุกอีกตั้งหลายห้อง
ห้องนี้ของเราจะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเราเลยที่มีที่แรกในไทยนะคะ จะเป็นห้อง VR Zone ค่ะ
อืม
VR Experience Hall นะคะ จะเป็นการเล่นเกมสวมแว่น VR เล่นเกมค่ะ 10-15 นาทีต่อเกมค่ะ ซึ่งเราก็จะมี
อืม
3 เกมให้เลือกค่ะ จะมีเกม
อ๋อ
Shooting Cooking and Touring ค่ะ Touring ก็จะเป็น
ครับ
Touring พีระมิดค่ะ เดินชมพีระมิดรอบๆต่างๆ
อ๋อ
เลย แล้วก็ Cooking ก็จะเป็นทำแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อเลือกเอาเลย
ใช่ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นยิงค่ะ
ยิง
จะเป็นยิงคล้ายๆ robot ค่ะใช่
อืม
จะมี 3 เกมให้เลือกลูกค้าสามารถเดินเข้ามาซื้อตั๋วหน้างานเดินเข้ามาต่อคิวแล้วก็เลือกได้เลย
อืม
บอกกับ staff ด้านในได้เลยว่าโอเค ฉันอยากเล่นเกมนี้นะ แล้วก็เข้าได้เลยค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับทำไมมีเสียงเอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลยครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องชมภาพยนตร์ 4D ของเราค่ะ จะเรียกว่า Real Cinema ค่ะ แต่ของเรานะคะจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะมีการสั่นไหวของรถรางก็จะมีเอฟเฟกต์ลงมาตามเรื่องเลยค่ะ
อ๋อตามจริงเลยนะ
โอ้โห
ใช่ เรื่องของเราก็จะมีให้เรื่องหลากหลายเลย
มีหน้ามัน หลากหลายเลย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ย
schedule ของหนังค่ะ ตลอดทั้งวัน
ถ้าพี่เอาลูกมาควรจะดูเรื่องไหนครับ
ถ้าเด็กเล็กเกินค่ะ ต่ำกว่า 100 เซนติเมตรเราจะไม่อนุญาตให้ขายตั๋วให้เพราะว่าอาจจะรุนแรงสำหรับน้องเกินใช่
อ๋อ
ถ้าดูได้ก็สามารถเรื่องที่เราแนะนำก็จะเป็นอลาดิน
อลาดิน
อลาดิน
ใช่
ครับ
แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ก็จะมีเด็กก็จะชอบไดโนเสาร์ก็จะได้ดูเหมือนกันใช่
อ๋อ ก็มีเหมือนกัน เฮ้ยแอนวู้
อย่านะอย่าหล่นน้ำนะ
มาสวัสดี
อุ้ยอุ้ยหลบเสา
โอ้ย ไหวไหม ได้วะ โอ้ เอฟเฟกต์วู้ โอ้หิมะหิมะ นี่พี่กลัวความสูงพี่อยู่ เป็นยังไงน้องแฮวดมยาดมเลยไหม
ตอนนี้คือเวียนหัวอยู่ <laughs> คือแต่ต้องบอกว่าสนุกมากแล้วก็ที่นี่ไฮเทคมากเราจะได้เจออะไรที่แบบว่าเราไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่านี่เราเที่ยวกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยตรงนี้มีของที่ระลึกขายด้วยครับ
ครับ นี่ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่
พี่เรียกว่าซื้อตั๋วครั้งเดียวเที่ยวจนคุ้มอ่ะแล้วเวลาเปิดปิดล่ะครับ
ใช่ เวลาเปิดปิดนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะเปิด 10โมงครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนะคะตะเลิศนะคะ จะเป็น 10โมงค่ะ ถึง3ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้โห จริงๆก็จุใจได้ทั้งวันจริงๆนะทุกคนนะทุกเพศทุกวัยมาได้หมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญวันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาแล้ว
ว่า
แต่ว่า Space and Time Cube Plus ยังไม่เปิดวันนี้วันอาทิตย์เปิด
ยัง
10 โมง
มีเวลาเตรียมตัว
ใช่
สำหรับใครที่แบบไม่ได้เอารถมาก็สามารถนั่งรถไฟฟ้านะครับมาลงที่สถานีภาษีเจริญ
ครับ
ออกประตู 2 นะครับ Space and Time Cube Plus อยู่ชั้น B นะจ๊ะอย่าหลงกันอ่ะและวันนี้คำถามสุดท้าย น้องน้ำหนึ่งครับ
ค่ะ
งวดนี้ออกอะไร
2 3ค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะครับมาให้โชคเราด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคไปซื้อเลยไปซื้อ